อาเมน สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เสริมสร้างผู้แรกเชื่อปี 2022 ครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ข่าวสารของเราเป็นเรื่องของการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า และคำพยานสำหรับข่าวสารตอนนี้เป็นของพี่น้องท่านใด เรามาฟังกันครับ ขอเชิญพี่น้องแนะนำตัวหน่อยครับ
อาเมน ขอบพระคุณพระองค์ สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าชื่อว่าพี่น้องหลิวเซิ่งจิน ตอนนี้ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตและก็ร่วมปรนนิบัติอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าในกรุงเทพเขตที่ 19 ในข่าวสารแต่ตอนที่ 27
อาเมน พี่น้องเหลียวเซินจุนครับ พี่น้องมีการเปิดเผยต่อการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างไรครับ
ข้าพเจ้าประทับใจเกี่ยวกับ การแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระองค์ ซึ่งมี องค์ประกอบ3ประการ ร่วมประสานกัน นั่นก็คือ 1 ต้องมีการจัดแจงแห่งสภาพแวดล้อม 2 ต้องมีการนำพาของพระวิญญาณทางภายใน หรือว่าความรู้สึกของพระวิญญาณ แล้วก็ 3 ต้องมีคำสอนของพระคัมภีร์ ข้าพเจ้าสัมผัสว่าทั้ง3ประเด็นนั้น จะต้องมีการร่วมประสานซึ่งกันและกันด้วย หลายครั้งเราอาจจะเป็นคนที่ใจร้อน อยากจะรู้ถึงคำตอบในการแสวงหา น้ำพระทัยของพระองค์ ถึงแม้ว่าภายนอกอาจจะมีการร่วมประสาน เราก็ อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ อันนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือไม่ แต่ในข่าวสารนี้พี่น้องได้เน้นให้เราเห็นว่า เราทั้งหลายจะต้องเป็นผู้ที่รอคอยอยู่ต่อเบื้องพักของพระองค์ก่อน ถึงแม้ว่ามีสภาพแวดล้อมภายนอกที่ร่วมประสานที่ดี แต่ พระวิญญาณที่อยู่ภายในมีการห้ามปรามหรือไม่ เราทั้งหลายต้องเป็นผู้ที่รอคอย พี่น้องได้เน้นว่าทุกๆประเด็นเนี่ยจะต้องมีการรอคอย ต่อเบื้องพักของพระองค์ พูดง่ายก็คือ ที่สำคัญ ภายในเรามีการสามัคคีธรรมกับพระองค์ ทั้ง3ประเด็นต้องมีการร่วมประสานกัน ต้องมีการจัดแจงสภาพแวดล้อมทางภายนอก แล้วก็ต้องมีการนำพาของพระวิญญาณทางภายใน แล้วก็ต้องมี ข้ออ้างอิงของพระคัมภีร์ ทางภายในด้วย แล้วก็ประทับใจพี่น้องบอกว่า เราทั้งหลายจะต้องกลายเป็นบุคคลที่ถูกต้อง บางครั้งเราอาจจะ มีความ ต้องการของเราหรือว่ามีจุดประสงค์ของเราเอง แสวงหาความต้องการของตัวเอง บรรลุถึงความปรารถนาของตัวเราเอง แต่อาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าก็ได้ ข้าพเจ้าก็เลยอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้ากลายเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตและแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์
อาเมน แล้วพี่น้องประสบการณ์ต่อการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างไรบ้างครับ
ในด้านส่วนตัวของข้าพเจ้า มีประสบการณ์หลายอย่าง แต่ในชีวิตของข้าพเจ้า มีประสบการณ์หนึ่งที่ลึกซึ้ง ก็คือในขณะที่ข้าพเจ้าเป็นนักศึกษาที่กำลังเรียนปริญญาโทอยู่นั้น ข้าพเจ้ามีโอกาส ที่อธิษฐานต่อเบื้องพักของพระองค์ถึงหนทาง เบื้องหน้าของข้าพเจ้าว่าจะจัดแจงอย่างไร ในตอนนั้นภายในข้าพเจ้าก็มีความเลื่อมใส อยากจะเป็นเหมือนพี่น้องกลุ่มหนึ่งพวกเขาประกอบอาชีพแล้วก็ปฏิบัติด้วย พวกเขาเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ จ่ายราคาเพื่อวิสุทธิชน ยิ่งกว่านั้นยังคำนึง ถึง นักศึกษาทั้งหลาย ข้าพเจ้าเลื่อมใสในการดำเนินชีวิตเช่นนั้นภายในส่วนลึกของข้าพเจ้าก็มี ความปรารถนาอยากจะเดินในเส้นทางนั้นแต่ต่อมาข้าพเจ้าก็อธิษฐานพระองค์ก็ได้ส่องสว่างข้าพเจ้า พระวิญญาณนั้นก็ห้ามปรามอยู่ภายใน ในขณะที่ข้าพเจ้า แสวงหาหนทางเช่นนี้พระองค์ทรงไม่พอพระทัย ข้าพเจ้าก็เลยเกิดความสงสัย ข้าพเจ้ารู้สึกรับไม่ได้ข้าพเจ้าก็ได้ทูลต่อพระองค์ว่า พี่น้องเหล่านี้ก็ดีรักพระองค์ ด้านหนึ่งประกอบอาชีพด้านหนึ่งก็ปรนนิบัติ มีอะไรไม่ถูกต้องเหรอ ทำไมข้าพเจ้าจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ ข้าพเจ้าก็รอคอยต่อเพื่อพักของพระองค์ในการอธิษฐานต่อไปพระองค์ก็ได้ให้คำตอบข้าพเจ้าในมัทธิวบทที่8ข้อ21 22ซึ่งขณะนั้นพระองค์กำลังเรียกสาวก หนึ่งในเหล่าสาวกก็ได้ทูลต่อพระองค์ว่า ขอให้ข้าพเจ้าไปฝังศพบิดาของข้าพเจ้าก่อน แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสกับข้าพเจ้าว่าให้คนตายฝังคนตายเถิดเจ้าจงติดตามเรามา นี่เป็นการตรัสของพระองค์อยู่ภายในของข้าพเจ้าถึงแม้สภาพการภายนอกไม่รู้ว่ามีการจัดแจงของพระองค์หรือไม่ แต่ภายในวิญญาณของข้าพเจ้า มีความสว่าง หลังจากที่พระองค์ทรงตรัสภายในข้าพเจ้าก็มีความชัดเจน ถึงแม้ว่าภายนอกอาจจะไม่ยินยอมแต่ข้าพเจ้ารู้ว่านี่เป็นการนำพาของพระองค์ข้าพเจ้าก็ยินดีวางตัวเองลง หลังจากที่พระองค์ส่องสว่าง การดำเนินชีวิตเช่นนั้นอาจจะดี ด้านหนึ่งประกอบอาชีพด้านหนึ่งปรนนิบัติ แต่ว่าแท้จริงแล้วก็คือเพื่อเป้าหมายของตัวเอง นั่นอาจจะเป็นการปฏิบัติมนุษย์ก็ได้ นั่นอาจจะเป็น ทางออกของชีวิตมนุษย์ ที่ไม่ยอมมอบถวายตัวเองอย่างเด็ดขาด ดังนั้นตั้งแต่นั้นมาข้าพเจ้าก็เลยมีการมอบถวายครั้งใหม่แด่พระองค์ หลังจากที่ข้าพเจ้าวางตัวเองลง ข้าพเจ้าก็มีความยินดี ภายนอกอาจจะมีความลำบากใจ แต่ภายในข้าพเจ้ารู้ว่านี่เป็นการตรัสของพระองค์ มีการปรากฏของพระองค์ โอ้นี่ช่างล้ำค่าจริงๆข้าพเจ้าหวังว่าข้าพเจ้าจะมีประสบการณ์เช่นนี้กับพระองค์ต่อไป
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับเราก็ได้ฟังประสบการณ์จากพี่น้องไปแล้วนะครับเรื่องของการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับสัปดาห์หน้าข่าวสารเสริมสร้างผู้แรกเชื่อจะมีพี่น้องท่านใดมาเป็นพยานชีวิต เรามาพบกันในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทั้งหลายครับอาเมน.